ปทุมธานี งานสัปดาห์นักรบกล้าพิทักษ์แผ่นดิน สดุดีวีรชนผู้เสียสละเพื่อชาติ ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย จังหวัดปทุมธานี นำโดยอาสาทหารพรานกัมปนาทน้อยพุก ประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยสมาชิกชมรม เข้าร่วมงานสัปดาห์นักรบกล้าพิทักษ์แผ่นดิน เนื่องในวันทหารผ่านศึก ระหว่างวันที่ 2-6 กุมภาพันธ์ 2569 ภายในงานจัดให้มีนิทรรศการ นักรบกล้าพิทักษ์แผ่นดิน ถ่ายทอดเรื่องราวความเสียสละของทหารไทย ผู้ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของชาติ พร้อมเวทีเสวนาหัวข้อเดียวกัน เพื่อบอกเล่าและถ่ายทอดประสบการณ์จริงจากทหารผ่านศึก กรณีการพิทักษ์ราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2568 ไทย กัมพูชา เรื่องเล่าจากผู้ที่ยืนอยู่แนวหน้า เพื่อให้คนไทยทั้งชาติยืนอยู่ได้อย่างสง่างาม สำหรับกำหนดการเสวนาวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8:20 น.ถึง 9:20 น.ได้รับเกียรติจากวิทยากรกองกำลังบูรพาได้แก่ ร้อยโทสุวพิษธรรมวิชิต ร้อยตรีรัฐพลพันธ์สวัสดิ์ สิบเอกจักริดคามีศักดิ์ โดยมีพลตรีสนิโรธธรรมยศ เป็นผู้ดำเนินรายการ ขณะที่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา เป็นการเสวนาจากวิทยากรกองทัพภาคที่ 2 ในหัวข้อ สมรภูมิเนิน 350 ปราสาทตาควาย และวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา เสวนาหัวข้อ สมรภูมิการปะทะโดรนที่ช่องอานม้า โดยมีพลตรีสนิโรธธรรมยศ เป็นผู้ดำเนินรายการทั้ง2วัน นอกจากนี้ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทียังได้จัดกิจกรรมเคารพและสดุดีวีรชนทัพไทย ประกอบด้วยพิธีวางพวงมาลาสักการะดวงวิญญาณนักรบไทย และพิธีวางพวงมาลัยกร สดุดีหน้าแผ่นป้ายจารึกนามผู้สละชีพเพื่อชาติ เพื่อร่วมแสดงความเคารพและรำลึกถึงเหล่าวีรชนผู้เสียสละเพื่อแผ่นดินไทย โดยได้รับเกียรติจากพลเอกบุญสินพาดกลาง ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก และอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 เข้าร่วมในพิธีวางพวงมาลาดังกล่าว
ครับสวัสดีครับผมกำมนาถน้อยพุกนะครับประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพิพิธภัณฑ์ทางทหารอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับได้เข้าร่วมพิธี สดุดีวีรชนที่ เสียสละชีพเพื่อชาติจำนวน 42 นาย นะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมพิธีเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยก็ขอบคุณมายังพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถานแห่งชาติครับครับสุดท้ายนี้ผมขอแจ้งไปยังสมาชิกพี่น้องชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยปทุมธานีนะครับ ต่อไปเราจะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมคือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับเราจะมีการร่วมวางพวงมาลัยอนุสรณ์สถานแห่งชาติเป็นต้นไปครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน